สวัสดีครับวันนี้ครับผม
สบายดีสตาดำจ้า
คลิปนี้เจอกันช่วงสี่โมงเย็นครับผม คลิปนี้ว่าจะไปหาฟางข้าวนะครับ เอามาคลุมต้นตะไคร้ที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้นะครับ เวลาเรารดน้ำปุ๊บรู้สึกว่าดินมันสไลด์ลงเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ แล้วก็เย็นนี้เรามีงานเลี้ยงฉลองเด้อนะครับ
โอ
ฉลองบัวได้ลูก
้ จ้า
โทรบอกกับพ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ไปตอนนี้ไปหาขนฟางเอสวีที่บ้านสวนก่อนครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งครับผม แดดยังจ้ามากวันนี้ โอ้โห วันนี้ออกแดด บ่ไหวเลยนะครับ ไป เฮ็ดเวียกยามแลงนะครับ ตอนกลางวันบ่ได้เด้อนะครับ ช่วงนี้ร้อนสุดๆ ไปไปหาเอาฟางข้าวนาลุงนี่แหละนะครับ
จ้า
เพราะว่านาเราก็หมดเรียบร้อย นี่ครับผม อันนี้สารามก็มากวาดตั้งแต่เช้านะครับ อันนี้นะว่าจะทำตั้งแต่ตอนเช้าเอาไปเอามามันสายแล้วแดดร้อนก็เลยพากันพักนะครับ
จ้า
ไป คนไปกับไกลอยู่เด้อนะครับพูน ที่เราจะคุมตะไคร้นะครับ เอาล้อมานี่แหละดีสุด จะได้ไม่เหนื่อยนะครับ รอบเดียวหมดอยู่บ่
หมดอยู่ดอกจ้า อ้าวหยัดลงเลย เต็มเต็มไปเลย
พอแล้ว
พอบ่
หมดแล้ว
อันนี้อยู่รอบผ่ากลางไหนาไปเลยเด้อจ้า เอาฟึบฟึบฟึบ ขึ้นได้อยู่บ่ นั่น
หล่นแล้ว
เจือนลงหมดแล้วบ่มีหดเสือกมัด หยัดลงคักๆโลด ปึ๊บ โอ้ ปีนคันนาไปเลยเด้อ มาเลยมาเลย โอ้เบิ่งคน บอก
ชึบ
บอกว่าเอาเต็มเต็มเลยย่านมันเจือนจ้ะ
บอลนี่ไปเห็น พี เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์มาบอกว่า ถ้าอันนี้มันเป็นดินทรายเนาะเราก็หาเศษฟางมาคลุมนะครับ
จ้ะ
มาคลุมแต่ว่าเวลาเรารดน้ำปุ๊บ น้ำจะได้ไม่โดนดินนะครับ
อ๋อ
มันจะโดนฟางก่อน มันจะทำให้ดินเราไม่สไลด์นะครับ เราก็จะคลุมประมาณนี้นะครับ นี่ สลับกับต้นตะไคร้ นี่ ชึบประมาณนี้ นี่ เวลาเรารดน้ำฉีดสายยางก็สบายนะครับ
จ้า เป็นตาพออยู่บ่เฟืองก็ได้
ฟางก็มีแค่นี้เด้อนะครับ เพราะว่าสองตาด้านล่างก็บอลนี่เป็นคนเอาหมดแล้ว
<laughs>
ไม่ทันปีนี้ ปีหน้าจะไปหาเศษฟางมาไว้เยอะๆนะครับ อ่ะยกสอง ชึบ ฟางจะพอหรือเปล่านะครับ เหลือนิดนึง ฝั่งนี้
เริ่มหมดไปเรื่อยๆเด้อฟางก็ได้
อันนี้ก็ดีแต่ลุงไม่ขายนะครับปกติเนี่ยหลังเกี่ยวข้าวปุ๊บจะมีคนมาถามซื้อนะครับว่าจะขายไหม
จ้ะ
สงสัยลุงเห็นไม่เยอะก็เลยไม่ขาย ก็เลยเสร็จบอลนี่เลยนะครับ นี่ ปีหน้าก่อนเด้อนะครับ บอลนี่จะเอาไว้เยอะๆนะครับ นาตีนภูน่ะ พ่อแบ่งขายครึ่งหนึ่ง
จ้ะ
นาตั้งแปดไร่นะครับ อ๋อ หมดแล้ว
อยู่เลย อึ๊บ
ยกขึ้น
<laughs> เรียบร้อย เลยไปเลย ปีนคันนาไปเลย ฟึบโอ้ ยายไปสุดทางจ้ะ
เอาคุมเลย ไม่ต้องเอาหนาเท่าไหร่
จ้ะ
เดี๋ยวฟางเราไม่พอนะครับ เพราะทุ่งนากับไม่มีแล้วนะครับ วัวกินหมดแล้วจะได้ครึ่งหนึ่งอยู่บอกวันนี้ โอเคครึ่งหนึ่งนะครับผม อืด
เอาอยู่หันแล้วล่ะมาฮุบเอาอยู่นี่แน่เด้อ พี่พี่ฟังนี่ยังหลายอยู่จ้ะ นี่ เมื่อกี้ก็ว่าจะหมดแล้ว พอแนมขึ้นมาเบิ่งคักๆพันยังหลายอยู่เด้อ นี่ สำสิใส่ต้นไม้ต้นตอกจ้ะ จักหน่อยฝนตกใส่มันสิเปื่อยหมดได้เฟืองในนี่ค่ะ เฮาสิบ่
ฝน ฝนตกใส่จบเกมเลยนะครับ
จ้ะ
ฝนตกใส่ปุ๊บมันจะเป็นสีดำทีนี้ โอ้มีแต่มด
หมดบ่ วังมันตอด
เอ้า
ปึ๊บ วู้ เต็มล้อคักปานหยังบัดทีนี่ โอเค เลย
ไป
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อู้
อ๋อ เลยแล้วเลยแล้ว คิดว่าน่าจะพอรอบนี้นะครับ อ่า อ่าครึ่งทางแล้วครับ นึกว่าจะไม่เสร็จนะครับแป๊บเดียวเนาะ
จ้า
นี่ อันนี้เราก็ปลูกไปประมาณสัก วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะ คืนชีพหรือเปล่า <laughs> ยังเหี่ยวมากนะครับนี่
<laughs>
ว่านี้เป็นดินทรายดินี่แห้งๆนะครับ เมื่อเช้าวันนี้ก็รดน้ำด้วยนะครับนี่ แต่แห้งมาก อ่ะ
ไปพ่อ รถสุดท้ายท้ายสุดจ้ะพ่อบ่พ่อกะจังคอยว่ากันคันบ่พ่อมื้อนี้กะ มื้ออื่นผู้ละจังสิมาขน นี่ พอดีเลยสวดรถเข็นจ้ะ เหลือจุดกลางจ้า จุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ อ้าโธ่เบิ่ง พวงและเพิ่นคุมให้ดีเด้อ
หมดพอดี อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยบัดทีนี้ ระวังอย่างเดียวระวังแต่ไก่สตาร์มาพ่อบ่ซั่นนี่มุนเอิดเติดแน่นอนล่ะจ้ะ
<laughs>
มักแท้เด้อคันเฮาเอาเฟืองกบแบบนี้
ไก่จะขึ้นมาอยู่บ่ อ้าวโอเค เวลารดน้ำก็จะ สะดวกหน่อยนะครับ เวลาเราฉีดน้ำปุ๊บ มันเป็นดินทรายเด้มันก็จะไหลลงด้านล่างนะครับ
จ้ะ
มันไม่เหมือนดินขอบสระที่เรา ปลูกตะไคร้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนั้นเป็นดินเหนียว รดน้ำแบบสบาย แต่อันนี้ดินทรายรดน้ำยากนะครับ ว่าจะรดน้ำก็น่าจะไม่ทันดูเวลาแล้วนะครับ ไปหาตัดหญ้าไปให้วัว เพราะว่าวัวแม่ลูกอ่อนต้องบำรุงซะหน่อยนะครับ
จ้ะ
ไอ้หญ้าหวานหน้าบ้านพุ่นละ อันนี้ต้นหญ้าหวาน บรินี้ว่าจะตัดทิ้งแล้วล่ะนะครับเอาไปเอามาเตกโหนขึ้นมาใหม่อีก โอ้ งามกว่าเดิมอีกนะครับ
งามกว่าเก่าอีกจ้าลำใหญ่พร้อม ทุกคน มื้อเช้านี้พ่นน้ำยาฮอร์โมนให้ตกมาตอนแลงตัดไปให้งัวกินเลย
เดี๋ยวปีนี้ต้องหามาปลูกตั้งแต่พูดนะครับทางเข้ามาพูดละ
จ้า
ปลูกไว้เยอะๆเลยนี่นะ
หอบมาหอบมา
อีกจมหนึ่ง ชึบ พอแล้วครับผม เอาวันละเล็กวันละน้อย
ป้ายบัดนี้ น่าจะได้เอาหญ้าไปให้งัวกินอยู่หน้าปูพุ่นเด้อจ้า เพราะว่าตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วตะเวนกำลังสิอวยตกดินแล้วเด้อ ไปหาให้อาหารไก่หรือยัง บ่แม่นไก่อยากเข้าคอกแล้วบ่
หัวอาหารยังเหลืออยู่ ไป ค่ำแล้วครับ
จึ๊บ
เจ็บ
เจอแล้ว
ไป โดโดปู่ไปใส่ ฮัลโหล อ้าวบ่เห็นเด้อ บ่เห็นคน
สงสัยกลับนอนนาแล้ว
สงสัยพ่อมาผูกวัวแล้วกะรับปู่ไปแล้ว
จ้ะ
<laughs> น่าจะรอที่นาเราพุ่นละ
<laughs>
โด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  มาดูวัวน้อยครับผม เมื่อคืนอยากบอกว่าเอ่อ เดินไปหาบรินี่อยู่พูดอยู่นอนนานะครับบริเดินตามถนนนะเดินไต่คันนาไปนะครับนี่
จ้ะ
ไม่รู้ว่าไปได้ยังไง มีแบตเตอรี่อันนึงแล้วก็มีไม้อันนึงนะครับ
จ้ะ
มามาดูวัว นี่
อยู่ไสอยู่ไส
ตัวสีขาวเด้อนะครับ
อุ้ยบ่แม่นนอนแล้วบ่ฮั่น
นอนเรียบร้อย
หึ บ่แม่นนอนแล้วบ่ นาย
จับได้อยู่
แม่เพิ่นสิบ่หลุดมาตำเจ้าตาดำบ่
แม่ผูกไว้อยู่
นั่นดิค่ะ
ตัวสีขาวด้วยนะครับ
อย่ามาเด้อ
อันนี้ได้ตัวผู้เด้อ
อุ้ย
นี
น่าฮักอีห่ลีมาเบิ่งนี่
โอ้โห
ขาวคูนพูน
ขาวคักปันหยัง
จ้าอืมเบิ่งพูนพูนต้นกล้าเพิ่นเห็นน้องเพิ่นก็ดีใจขนาดเลยต้นกล้าก็ได้
อืม <laughs> พี่พี่มาพี่แล้วพี่
<laughs>
นี่
ป้า เบิ่งพูนหน้าตาน่ะน่าฮักน่าฮักจ้ะ
ทีแรกว่าจะคลอดลูกตอนช่วงปีใหม่นะครับ
จ้ะ
เอาไปเอามามาถึงสิบสี่กุมภาเนาะสิบสามวันนี้วันที่สิบสามกุมภานะครับ
จ้ะ
คลิปก็จะลงวันที่สิบสี่ตอนเย็นนะครับนี่
อืมเบิ่งพูนพูนพูน
อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเด้อนะครับ
มา มามา
โอ้ตัวสีขาว
ขาวคูนพูนอีหลีเป็นตัวสีขาวแบบนี้นะบ่แม่นตัวแม่เด้จ้ะเป็นตัวผู้หมานตัวผู้อีกแล้วปีนี้หั่น
<laughs> บัวได้ตัวเมียจ้อยนะครับ
แม่น
อืม
อันนี้นะฮะก็ได้ลูกตัวที่สองเด้นี่เบิ่งกระต้นกระตัวนะใหญ่ใหญ่คิดว่างัวได้ลูกหลายตัวแล้วล่ะที่ได้แท้หาก็ได้ลูกสองตัวจ้ะ
อันนี้นะ ซื้อต่อจากปู่ เท่าไหร่เนาะบรินี่จำไม่ได้
หมื่นหนึ่งบ่
หมื่นหนึ่งหรือหมื่นแปดนี่แหละ
จ้ะ
บรินี่ก็จำไม่ได้ ซื้อแต่โดนนั่นแหละนะครับ
จ้ะ
ปู่เพิ่งจะมีวัวหลายตัวก็เลยขอซื้อนะครับ ลดจำนวนลงเพราะว่าปู่ก็แก่แล้วแต่ว่ายังอยากเลี้ยงวัวอยู่นะครับ
จ้ะ
ไปเอาหญ้าหวานให้เลย
หม้อ
บำรุงซะหน่อยนะครับ
หม้อหม้อ
จอดเลยจอดเลยพ่อพ่อพ่อ เมื่อคืนก็หลังจากที่ปู่ไปตามบรินี่นะครับบรินี่ก็เอ่อมานั่งรอสักพัก เอาเชือกออกไม่ได้ทีนี้ วัวคลอดลูกปั๊บวัวน้อยวิ่งไปพูนนะครับบรินี่ก็เลยโทรให้พ่อนะครับ
จ้ะ
พ่อก็เอ่อนั่งรอน้องวัวประมาณสี่ทุ่มครึ่งนี่แหละ
จ้ะ
ประมาณนี้ครับ แต่ว่า ไม่ออกตามธรรมชาติ พ่อก็โทรให้เพื่อนพ่อมาดึงออกทีนี้
โอ
นี่
้
ได้กินน้องวัวอยู่ด้วยนะครับ ภาษากลางน่าจะเรียกว่ากวักวัว แมนแซ่บหลาย
อ๋อ จ้ะ ไปเลยพูนพูนต้นกล้าจนอยากบุคอกออกมาแล้ว <laughs> กินอยู่บ่ จมไป อันนี้ก็เดินๆเอามาให้เทื่อนึงเด้อจ้าหญ้าก็ได้ เพราะว่าหญ้าอยู่บ้านสวนเฮาก็บ่ค่อยหลายปานใด ตัดแล้วก็รอเพิ่นปงตัดแล้วก็รอเพิ่นปงผู้หลายจะมาให้งัว
อยากมีที่เยอะๆอยู่นะครับ เลี้ยงวัวสักสองตัวพ่อ
พูน
บอลนี่จะขอโหวตชื่อวัวหน่อยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชื่อนะครับ
จ้า
ใครมีชื่อเป็นสิริมงคลก็คอมเมนต์บอกบอลนี่เนี่ยเด้อนะครับ
คอมเมนต์มาเลยจ้า
เป็นวัวตัวสีขาว ได้เดือนกุมภานะครับ ช่วง จะกำลังจะเข้าหน้าร้อน
อันนี้ยังบ่ทันกินหญ้าเด้อนี่กินแต่นมแม่เด้อโอ้
นมก็กินหรือยัง
กินแล้ว มาเร็วมาเร็วอันนี้สตรังอย่าเข้าไปอยู่ใกล้ๆอยู่เด้หักย่านแม่เพิ่นตำเพราะว่าแม่เพิ่นห่วงลูกคือหยังนี่จ้ะช่วงเพิ่นออกต้นกล้าแรกๆค่ะเข้าไปใกล้บ่ได้เลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาเร็ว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 หาแม่เร็วมา โอ้ยคือมารอแท้น้อนี่น้อ อ้าโถบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นี่อ้วนเบ่งน้ำนมบ่ให้เว้าเลยล่ะจ้ะ
วิ่งเล่นได้แน่นอนนะครับ
<laughs>
ไป ปู่รอกินก้อยที่เถียงนาแล้วครับผม
ไป
ไป มาถึงนอนนาแล้วครับ ฮ่าน บอกแล้วมารอเรียบร้อยนะครับ พูน
แฮงมาไวเนาะ
<laughs> ปู่ก็ได้กินน้องวัวเรียบร้อยเมื่อเช้านะครับ ไปส่งเรียบร้อย
จ้า
พูน สูบยาทุ่นๆนะครับ
เดี๋ยวนั่งรอจักหน่อยเด้อสิไปเฮ็ดก้อยเนื้อแซ่บๆให้กินเด้อ
ข้าวเฝ้าน้องวัวเนาะ
จ้า
นี่ทำก้อยแซ่บๆให้กินก่อนนะครับ
ข้าเฝ้าน้องงัวข้ามานำให้ไปเบิ่งงัวน้อยอีกคันบ่ได้ปู่นี่บ่ได้กินเงินน้องงัวแล้วก็บ่ได้งัวน้อยพร้อม
<laughs> ไว้ธรรมดาเด้อนะครับ
จ้า
เดินมาถึงเถียงนาบารนี่เฉยนะครับเป็นกลางคืนอีก
แม่น
โอ้ เมนึ่งข้าวสุกแล้วบ่
เรียบร้อย
อ๋อข้าวสุกเรียบร้อย ไปพร้อมก้อยครับผม
พร้อมจ้า
เนื้อวัวก็ซื้อมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วล่ะนะครับ เอาแซ่บๆเด้อ
ได้เลยจ้า
ปู่บอกว่ารอบนี้ขอแซ่บๆขมๆเผ็ดจักหน่อย
ได้เลยได้เลย
อันนี้นึ่งผักกะหล่ำครับผม กะหล่ำจากบ้านสวนนะครับ โอ้ ฝั่งนี้แม่ย่างปลาหมอนะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บหลายเด้อนะครับ เรียบร้อยทุกเมนูแล้วครับผม
มาเลยมาเลย
มาดูเมนูในค่ำคืนนี้กันนะครับ วันนี้โอ้โหหลายเมนูมากนะครับ
<laughs>
เอ เมนูแรกอบกุ้งนะครับ
จ้า
อันนี้ก้อยเนื้อวัว ผักหนึ่งจานใหญ่นะครับ อันนี้ย่างนะครับ อันนี้น้องวัวเด้อนะครับคุณนะโอ้เป็นตาแซ่บหลาย อันนี้แบบดิบนะครับ มา
ลงมาปูลงมา
บ่แม่นนอนหลับแล้วบ่
รับแล้วล่ะ
มาเด้อมาเด้อ
<laughs>
นอนแล้วบ่ โอ้ กินน้ำก่อนเด้อปู่ฮะ มามามาเรียบร้อย
ขึ้นเลย
มาเข้ามา ของแซบของแซบวันนี้ น้องวัวก็เหลืออยู่เด้อ
<laughs>
นั่นนั่นนั่นถ้วยใหญ่นั่น
ยังเหลือถ้วยบักใหญ่จ้ะ
ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เออ
<laughs>
เอาเอาหยังก่อน
เอาเลยเอาเลยลงมือเลย
เอาแล้วไป
นี่ป้าโตมีแต่เมนูเป็นตาแซ่บเนาะปู
อืม ฮะ
มีมีแต่เมนูเป็นตาแซ่บเนาะ
เออ
นี่นี่น้องวัวนี่
น้องงัว
โอ้ยได้ก้อยเนื้อหาน้องงัวบ่กินก็ได้
บ่โอ้เอาก้อยเนื้อก่อนเลยนะครับ
<laughs> จ้า
อ
อืมื
ม
นี่ ผักซีกับต้นบักใหญ่ คุยใส่คุยใส่แล้วล่ะจ้า
คือยังบ่กินบ่น้องงัวนี่
ยังถ้ากินพร้อมกันกับปู
โอ้
บ
อันนี้ค่ะกินก่อนแล้วล่ะตั้งแต่มื้อเช้าแล้วล่ะมื้อถ้วยหนึ่งยังเหลือก็เลยเอาออกมาสู่กินอีกจ้ะ
บรนี่ยังบ่ได้กินเลย ขอซิมก้อยฝั่งนี้หน่อยเด้อ
ซิมเลยซิมเลย
อืม
เป็นได
แซ่บทุกเมนู
แซ่บอยู่บ่ อันนี้สุกอันนี้ดิบจ้ะ ปิ้งปลาเข็งก็มีสตอดำงมเอาอยู่ในบ่อ อืม
ปิ้งปลาหมอก็มีเด้อ อืม
อันนี้ซั่วน้องงัว เดี๋ยวซีมเบิ่งก่อนอันนี้แม่เป็นคนเฮ็ดเด้อนี่สีมือแม่แต่ว่าคนเฮ็ดน่ะบ่กินจ้ะขี้เดียดเพิ่นบอก <laughs> หัวแล้วค่ะถึกใจ อืม
เฮ็ดนะเฮ็ดทำบ่กิน
อืม เฮ็ดให้ซื่อๆแต่บ่กินเด้อ
อืม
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 นี่ พูดผักกะเม็กจาดใส่โลด
อะไรแซ่บแน่
<laughs>
แซ่บแซ่บเพิ่นว่าอืม
บอกกินเอากิน
เออ
น้องงัวบ่ได้กินเรื่อยๆเด้จ้ะ จนว่างัวเฮาได้ลูกพู้นล่ะจั่งได้กินคันบ่ไปนั่งเผาก็บ่ได้กินอีกน้องงัวก็ได้รอบก่อนเพิ่นได้ต้นกล้าหาพากันลกกล้ากับแม่บ่ได้กินฮอดน้องมันเนาะแม่เนาะ
เออ
<laughs> แม่
เสียดาย
แม่ต้นกล้ากินหมดจ้อย
อันนี้นั่งเฝ้าเกือบห้าทุ่มนะครับ อืม
อ่ะสิ้นปลาเข็งนี่
ไม่หยัง
สิ้นปลาเข็ง
อืม
ซิมเบิง กินเลยใส่ข้าว